จะให้ดูว่าความดื้อความดื้อรั้น นอนเฝ้าประตู ให้เข้าไปแล้วไปยืนนั่งจ้องดูถ้วยน้ำถ้วยอาหารไม่กิน แป๊บเดียวเคาะประตูจะออกข้างนอก พอออกมาข้างนอกจะเข้าข้างใน พอเราเอ็ดไม่ให้เข้านอนเฝ้าประตูอยู่อย่างเงี้ย ให้ดูว่าดื้อแค่ไหน มีที่ให้นอนเยอะแยะไม่นอนมานอนขวางประตู โดนเอ็ดก็หูทวนลม ไม่สน ทั้งวันค่ะเป็นอย่างนี้ทั้งวันเขาเข้าออกออก ไม่ให้เข้าก็นอนเฝ้าประตูอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไปไหนฉันจะหลับอยู่ตรงนี้ นี่แหละคือทาสแมวเขาบอกว่าทาสแมวทาสสุนัขทาสหมานี่เป็นแบบนี้จริงๆน้ำนะถ้าไม่เอาจ่อเข้าปากให้ก็ไม่กิน นอกจากเราจะไม่อยู่แล้วหิวนะถึงจะกินเอง แต่น้ำนี่อยู่อย่างนั้นนะวางไว้ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะ หิวน้ำนี่นั่งจ้องหน้าเราอยู่อย่างนั้นนะจนกว่าเราจะเอาไปให้กิน ทั้งๆที่ถ้วยน้ำเราก็เอาเตรียมไว้ให้แต่ไม่กินต้องให้เรา จ่อจนถึงปากถึงจมูกถึงจะกิน
ตอนนี้ยังหลับก็ดูน่ารักพอตื่นขึ้นมาก็ก่อกวนคอยดูนี่ เวลาหลับนี่สบาย ตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่และเมื่อนั้นแหละ พูดจานี่ไม่ฟังไม่รู้เรื่องก่อกวนด้วย
หน้ามึนเลย
ดื้อ เขาก็ฟังความ ตอนนี้กำลังห่วงจัด ตื่นเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่อง ตอนฉันง่วงนี่ใครอย่ามายุ่ง อารมณ์ดุร้าย แต่ละตัวดื้อพอๆกันเลย นอนหลับก็พอๆกันดื้อก็พอๆกัน เป็นทาสแมววันนี้ง่วงจัดแสดงว่าง่วงจัด ปกตินี่จะลุกขึ้นมากินขนม วันนี้ง่วงจัด หลับไม่สนิทหรอกกระดิกหางอยู่ วันนี้คงไม่กินละนม ง่วงมาก ตีดีแท้แต่ละตัว อาการหนักอาการง่วงจัดหนัก ไม่ตื่น
ไปแล้ว ไม่กวนแล้ว บ๊ายบาย